ผมกับคุณหมอวรงค์ได้ทำคดีจำนำข้าว ใช้ระยะเวลาในการตรวจสอบใช้ระยะเวลาในการดำเนินคดี ด้วยระยะเวลาที่ ยาวนานมาก ยากมาก แต่ปรากฏว่าเมื่อ ศาลได้มีคำพิพากษา 48 ปีแล้ว ผ่านมาไม่กี่ปีครับ ปรากฏว่าขณะนี้ เหลือ โทษจำคุกที่คาดการไว้ไม่ถึง 10 ปีครับ สืบเนื่องมาจากกรณีที่มีการ วิพากษ์วิจารณ์กันในเรื่องของกรณีการลดโทษ ในคดีจำนำข้าวนะครับ ซึ่ง ที่จริงแล้ว เรื่องดังกล่าวนี้เนี่ยมีเกิดขึ้นมาแล้วหลายคดีนะครับ แต่ในส่วนของพรรคประชาธิปัตย์นั้นเนี่ย ท่านจุรินทร์ลักษณะวิสิทธิ์นะครับ ก็ได้ให้คณะกรรมการกฎหมายของพรรคเนี่ย ได้รวบรวมข้อมูลมาสักระยะหนึ่งแล้วนะครับ ในประเด็นที่ ผมจะเรียนพี่น้องสื่อมวลชนก็คือว่าที่ประชุมสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร ในส่วนของพรรคประชาธิปัตย์นะครับ เราได้มีมติ ให้มีการยื่น แก้ไข เพิ่มเติม พระราชบัญญัติราชทัณฑ์พ.ศ. 2560 ซึ่งอันนี้นะครับ ต้องเรียนพี่น้องสื่อมวลชนว่า เพื่อให้มีการแก้ไขในประเด็นสำคัญ อย่างเช่นในรูปแบบของคณะกรรมการ ราชทัณฑ์ที่มีความจำเป็นที่จะต้อง แก้ไขเพิ่มเติมให้เป็นคณะกรรมการที่มีความ อิสระโปร่งใสและมีความเชี่ยวชาญอย่างแท้จริง แก้ไขในเรื่องของ หลักเกณฑ์ การลดวันต้องโทษ จำคุก โดยเฉพาะคดีทุจริต ผมต้องขอย้ำนะครับว่าโดยเฉพาะคดีทุจริตจะมีการกำหนด ความสำคัญให้มีความรัดกุมมากยิ่งขึ้น และให้มีคณะกรรมการ พิจารณา ลดวันต้องโทษ จำคุกคดีทุจริต ที่ต้องเรียนแบบนี้เนี่ยเพราะว่า มีความจำเป็นครับที่จะต้องมีกระบวนการสรรหาคณะกรรมการเช่นเดียวกับองค์กรอิสระ ตามรัฐธรรมนูญ และที่สำคัญนั้นเนี่ยให้มี หน้าที่ในเบื้องต้นนะครับ ในการพิจารณากำหนด คุณสมบัติหลักเกณฑ์ขั้นต้น และหากคดีที่มีคำพิพากษา ให้ ต้องโทษจำคุก 15 ปีขึ้นไป กระบวนการก็จะมีการพิจารณาเบื้องต้นก่อนแล้วก็จะมี การส่งไปให้ศาล ที่พิจารณาคดีนั้นถึงที่สุดแล้วเนี่ยเป็นผู้พิจารณา ในการลด วันต้องโทษของจำเลยนั้นๆนะครับ ผมต้องเรียนแบบนี้นะครับว่าโดยกำหนดหลักเกณฑ์ ให้มีการรับโทษมาแล้วกึ่งหนึ่ง สมมุตินะครับว่าคดีทุจริต ที่ศาลมีคำพิพากษาแล้วให้มีโทษจำคุก 48 ปี จะต้องได้รับโทษจำคุกมาแล้วครึ่งหนึ่งก่อน ถึงจะมีสิทธิ์ที่จะ ยื่นเรื่องต่อคณะกรรมการชุดดังกล่าว เมื่อคณะกรรมการชุดดังกล่าวได้มีการ พิจารณาแล้วเห็นควร ก็จะมีการสรุปเรื่องเพื่อที่จะยื่นให้ศาลที่ มีคำพิพากษาถึงที่สุด อันนี้คือหลักเกณฑ์ที่จะต้องมีการ แก้กฎหมายในเรื่องของคดีทุจริตและอาจจะรวมไปถึงกรณีของคดียาเสพติด ที่ร้ายแรง และคดีอื่นๆอีกด้วย อันนี้คือสาระสำคัญนะครับที่ ได้มีการยกร่าง กฎหมายดังกล่าวไว้ เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็จะมีกระบวนการในการ ลงลายมือชื่อของสสของพรรคนะครับแล้วก็จะยื่นต่อสภา ต่อไป ผมต้องเรียนพี่น้องสื่อมวลชนนะครับว่า คณะกรรมการกฎหมายได้รวบรวมข้อมูลข้อเท็จจริงมาสักระยะหนึ่งแล้วนะครับเพราะว่าเป็นเรื่องที่สำคัญ ตั้งแต่มีข่าว เรื่องการลด วันต้องโทษจำคุก ในคดีจำนำข้าว ซึ่งถือว่าเป็นคดีที่สร้างความเสียหาย ให้กับประเทศชาติ เป็นอย่างมาก จำเลย4คนที่ผมจะยกตัวอย่าง ให้กับพี่น้องสื่อมวลชนเห็นนะครับอย่างเช่นกรณี คุณบุญทรงเต ริยาภิรมย์ ซึ่งอันนี้ก็เป็นจำเลยหนึ่งในคดีจำนำข้าวนะครับ ตัดสินปี 2560 จำคุก 48 ปี ได้รับการลดโทษมาแล้ว 1-2 ครั้ง แต่ก็ปรากฏข้อเท็จจริงอีกว่า ขณะนี้เหลือวันต้องโทษจริงๆแล้ว 10 ปี เป็นไปได้อย่างไรครับ ผมกับคุณหมอวรงค์ได้ทำคดีจำนำข้าว ใช้ระยะเวลาในการตรวจสอบใช้ระยะเวลาในการดำเนินคดี ด้วยระยะเวลาที่ ยาวนานมาก ยากมาก แต่ปรากฏว่าเมื่อ ศาลได้มีคำพิพากษา 48 ปีแล้ว ผ่านมาไม่กี่ปีครับ ปรากฏว่าขณะนี้ เหลือ โทษจำคุกที่คาดการไว้ไม่ถึง 10 ปีครับ นี่คือกระบวนการที่ผมคิดว่าจะต้องมีการ ผลักดันให้มีการแก้ไข พระราชบัญญัติราชทัณฑ์ปี 2560 ซึ่งก็จะมีการยื่นใน สัปดาห์ที่จะถึงนี้นะครับเมื่อ มีการประชุมวันอังคารอีกรอบหนึ่งแล้วก็คาดการณ์ว่าจะยื่นในวัน พุธ ที่จะถึง เพื่อที่จะให้สภาได้มีการ พิจารณา ที่อยากเรียนเพิ่มเติมก็คือว่า เมื่อเป็นเช่นนี้แล้วเนี่ยเหตุผลที่ เราอยากให้อำนาจตุลาการเข้ามามีส่วนในการพิเคราะห์ พิจารณา เพื่อที่จะลดวันต้องโทษกับจำเลย มีเหตุผลที่สำคัญนะครับ หลายคดีถ้าเกิดจำได้ไม่ว่าจะเป็นคดีทุจริตหรือว่าคดีฆ่าผู้อื่นเป็นคดีอุกฉกรรจ์ เราก็จะเห็นว่าติดคุกไม่นานนะครับ เมื่อติดคุกไม่นานแล้วออกมาเนี่ย สังคมก็เกิดความ ไม่สบายใจครับ เมื่อสังคมเกิดความไม่สบายใจแล้วเนี่ยความปลอดภัยในสังคมเนี่ยแน่นอนที่สุดว่า ก็จะ ประชาชนก็จะคิดมากในเรื่องเหล่านี้ ระยะเวลาที่เราคิดว่า ให้ ศาลได้เข้ามามีส่วน ในการกำหนดระยะเวลาปลอดภัยให้สังคม ถือเป็นแนวทางที่ดีที่สุดครับ คณะกรรมการที่จัดตั้งขึ้น ตามร่างกฎหมายที่แก้ไขใหม่นั้น เราก็จะเน้นให้มีความอิสระ มีความโปร่งใส ในการทำหน้าที่พิเคราะห์พิจารณาเบื้องต้นก่อนที่จะส่งไปให้อำนาจตุลาการเป็นผู้พิจารณา ว่าจะมีการลดโทษให้กับจำเลยคนใดจำนวนเท่าไหร่ อันนี้คือสาระสำคัญนะครับแล้วก็ร่างกฎหมายฉบับนี้ก็จะมีการยื่นในสัปดาห์หน้าครับมีคำถามไหมครับ ผมคิดว่า รัฐมนตรีว่าการมีอำนาจหน้าที่ในการ บริหารกระทรวงยุติธรรมอยู่แล้วนะครับ แต่กระบวนการที่เกิดขึ้นจากการลดโทษ จะต้องเกิดความโปร่งใส เกิด จากคณะกรรมการที่มี ความอิสระ และก็ท้ายที่สุดเนี่ยผมคิดว่ากระบวนการกลั่นกรองที่ดีที่สุดเนี่ยศาลยุติธรรมเป็นผู้พิจารณา ตัดสินว่าจะจำคุกกี่ปีเพราะฉะนั้นแล้วอำนาจตุลาการก็ควรที่จะมา เข้ามามีส่วนร่วมในการพิเคราะห์พิจารณาตรวจสอบ ในเรื่องนี้ว่าจะให้มีการลดโทษมากน้อยขนาดไหน
ดูคลิปจบแล้วนะครับ อย่าลืมกดติดตามและสมัครสมาชิก YouTube มติชนทีวีโดยการสแกน QR Code ด้วยนะครับ